16:08 นะครับคลิปนี้ก็อยู่กันที่สถานีรถไฟปากท่อนะครับ มีขบวนรถมาอีกหนึ่งขบวนนะครับเป็นรถธรรมดาที่ 251 ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ครับ มีปากท่อ ธรรมดาที่ 251
กำลังจะเข้าจอดนะครับ
ธนบุรี ประจวบคีรีขันธ์
วันนี้ขบวนรถก็ล่าช้าอยู่ประมาณเกือบ
ก็มาเที่ยวที่ปากท่อ
20 นาทีนะครับ
ก็จะมีตำนาน เรื่องผมมาเจอที่ปากท่อก็เลย
ลมค่อนข้างแรงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยว
จะ
อีกสักพักฝนจะตกหรือเปล่านะครับ มาแล้วนะครับได้ยินเสียงเครื่องแล้วครับ
ไฟเลย
ใช้น้าต้อมทำขบวนนะครับ4212นะครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ไปถึงปลายทางก็ประมาณ น่าจะ2 ทุ่มนะครับ ช่วงนี้รู้สึกขบวนรถจะทำเวลากันดีพอสมควรนะครับล่าช้าไม่ค่อยจะเยอะนะครับ